ตี 5เจอกันหน้าเตาทำกับข้าวห่อข้าวให้พ่อบ้านเข้าสวนกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกันเช้าของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่ก็เข้าครัวตี 5เหมือนเดิมกับข้าวเมนูง่ายๆบ้านๆวันนี้แม่จะทำแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกกันค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือหมูทอดเข้าครัวมาได้แม่ก็ก่อไฟทิ้งไว้ก่อนค่ะ
กับ ค่ะ ทอด
หลังจากนั้นก็ไปแกะหน่อไม้ดองที่มีอยู่1ขวดล้างทำความสะอาดแม่ล้างออก2น้ำค่ะแต่ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวหรือว่ารสเปรี้ยวของหน่อไม้ดองก็ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะล้างเรียบร้อยแล้วแม่ก็ตั้งน้ำต้มเขาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแม่ไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว ต้มหน่อไม้ดองเสร็จแล้วก็ไม่ได้ล้างออกอีกนะคะ ก็ตักแค่นั้นเลย แล้วก็เตรียมแกง ผัดเครื่องแกงพริกแกงของเราให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปต้มแค่พอน้ำเดือดค่ะ
ไป
แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป ปลาดุกแม่ได้ทำการลวกน้ำก่อน1น้ำนะคะเวลาแกงปลาดุกอะไรแบบนี้แม่จะชอบเอาปลาดุกไปลวกน้ำทำความสะอาดก่อนค่ะแล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลย
คะ ค่ะ
การทำอาหารนั้นแล้วแต่รสมือของใครนะคะ ใครชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แกงปลาดุกวันนี้แม่ก็ปรุงรสแบบง่ายๆเลยค่ะ ด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกของแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แกง
แม่ก็ตักใส่ถุงห่อข้าวให้พ่อบ้าน แล้วก็ตักห่อให้ตาชูกับยายนง1ถุงค่ะหลังจากนั้นแม่ก็หันมาทอดหมูค่ะ
ค่ะ
หมูแม่ได้หมักไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน หมักหมูด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลรสดี แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะเช้ามาก็ทอดได้เลย
ค่ะ
วันนี้พ่อบ้านต้องรีบออกจากบ้านค่ะ กินข้าวเช้าก่อนคนเดียว แม่กับเด็กๆไม่ได้เข้าสวนด้วยค่ะ แล้วก็พี่เมียกับใบมอนยังไม่ตื่น มีเพื่อนๆถามแม่ว่าปีใหม่นี้ไปเที่ยวที่ไหน แม่ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าคนกลับมาจากกรุงเทพหรือว่าในเมืองกรุงเยอะมาก ในห้างก็ค่อนข้างแออัดค่ะ บนถนนก็รถเยอะสุดๆ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันก่อนค่ะ หลังจากนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่แล้ว เรามีเวลาค่อยออกไปกันก็ได้ค่ะ